เราจะถ่ายคลิปลงยูทูบ เฟิร์สลงยู
เออทำดีๆอะไร
เฟิร์ สลงยูทูบหน่อย เฟิร์สขนาดเฟิร์สลงยูทูบหน่อยแป๊บเดียวนะจริง ทำอะไรครับเดี๋ยวเฟิร์สมันหูสิคะทำอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆได้เลย
วิดีโอเยอะนะเดี๋ยวมันเมมเต็ม
ครับ ไม่รู้ครับเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับไอ้นะครับเนี่ยครับวิ่งไปนู่นเลยครับเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ครับดูคนนี้นะครับ
ไปเลยไม่รู้นะครับ
คนนี้โคตรเซียนเลยครับ
ไม่รู้ครับเดี๋ยวขอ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 เดี๋ยวงงเหมือนกัน ไอ้ออกกล้องเลย
เฟิร์ส
แล้วเราสมเข้าไปใกล้ได้นะเอาไปนะ เออ เอ้ยเอ็นแขนเอ็นแขนเออนี่ครับเพื่อนผมเรานะครับ หายไหนไอ้ไหนไอ้นนท์นะเห็นไหม เห็นนี่ไหมเนี่ยเนี่ย โอ้ไม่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  แอบอยู่นะเพื่อน
เออเข้ามาในบ้านยุง
อืม ไอ้ยังไม่รีหลัก ถ่ายถ่ายหน้าเบิร์ดเต็มเต็ม
พอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว